เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอน เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาครับ โดยสมาคมพุทธอุปถัมภ์กู้ภัยพนมเนี่ยนะฮะศูนย์วิทยุกู้ภัยพนม รับแจ้งครับ มีรถกระบะชนกับรถบรรทุกหกล้อที่รับส่งเด็กนักเรียน กำลังจะไปโรงเรียนกันนะฮะบนถนนหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้า บริเวณหน้าวัดบ้านซ่อง ที่ตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัย รีบไปที่เกิดเหตุครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร รีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บท่านผู้ชมดูจากสภาพคือโดนอัดเข้าไปแบบนั้นน่ะถึงแม้ว่าโอเคละน้องๆอยู่บนรถสองแถวที่มันสูงกว่า เราจะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยพังยับเลยนะฮะข้างหน้า แต่ด้วยแรงกระแทกที่ชนเข้าไปอย่างแรงอะครับท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ไม่ใช่นั่งบนเบาะใช่ไหมฮะแบบรถตู้รับส่งเด็กนักเรียนนั่งเบาะแล้วคาด safety belt โอเคอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเคล็ดคออะไรเจ็บอะไรกันบ้างแต่แบบเนี้ยเด็กๆเขาแออัดกันอยู่บนรถสองแถวอะครับท่านผู้ชมฮะแล้วโดนอัดเข้าไปแรงๆแบบเนี้ยบาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมฮะ นับจำนวนแล้วเด็กๆที่บาดเจ็บเนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม ราย เป็นผู้ชายเนี่ยเจ็ดผู้หญิงห้านะครับส่วนใหญ่ไม่ได้เจ็บหนักฮะคือถลอกตามร่างกายแล้วก็ แขนขาฟกช้ำกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นก่อนแล้วก็นำน้องๆเนี่ยนำเด็กๆส่งโรงพยาบาลพนมสารคามแต่ท่านผู้ชมหนึ่งในนั้นเนี่ยโอ้โหน้องเขาบอกเขาเจ็บหนักมากที่ไหล่ครับเพราะว่าตอนโดนชนเนี่ยก็กัดไปกระแทกอีกทีหนึ่งเจ็บไหล่อย่างแรงเลยนะครับนะฮะนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บนี่บอกนะครับว่ารถรับส่งเนี่ยวิ่งตามปกติเลยครับแต่จู่ๆรถกระบะที่พังยับเนี่ยนะฮะมาจากไหนไม่รู้นะฮะวิ่งจี้เข้ามาแล้วก็สุดท้ายซัดท้ายไปเต็มๆเลยครับทางด้านนายสุรพงษ์สงวนนามสกุลนะฮะอันนี้เราไม่เปิดเผยนามสกุลนะครับวัย
ค่ะ
ยี่สิบหก ปีเป็นคนขับรถกระบะนั่นแหละครับท่านผู้ชม ยืนรออยู่ที่รถครับนะฮะแต่ก็ยังโชคดีนะฮะที่คนขับรถกระบะหน้ายับสักขนาดนั้นเนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่สภาพคือแบบคงโดนกระแทกอะฮะซัดเข้าไปเต็มๆแรงขนาดนี้ก็มึนๆงงๆอยู่นะครับ นะฮะซึ่งทางตำรวจสภ.พนมสารคามเตรียมดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป